นี่สองศาสตร์ที่ผมมาพูดให้ฟังนะ ดวง โงเ่เฮงลายมือ ทั้งสามศาสตร์เนี่ยท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ใครเป็นบ้างครับโงเ่เฮงมีใครเป็นบ้าง ดวงมีใครเป็นบ้าง ลายมือมีใครเป็นไหมอาจารย์ดวงแก้วมีไหม มีไหม มีคนเป็นไหมในห้องนี้ ถ้าเป็นนี่อยากจะขอคุยด้วยหน่อย เชิญครับเป็นเหรอ
ไม่เป็น
ไม่เป็นครับแต่รู้จักคนเป็น
อ๋อแล้วของจริงไหม
ของจริงครับ
ของแท้ใช่ไหม
หมอก๊กอยู่เมืองเมือง
ไม่ใช่สามอย่างนี้อันไหนเขาเก่งทางไหน
ก็เมือง ลายมือครับ
เอาลายมือเอาหลังเราหลังขอคุยด้วยหน่อยแต่ที่ผมไม่ดูหมอเลยเพราะอะไรรู้ไหมท่านทั้งหลาย เพราะเขารู้จักผม อันนี้ทำให้ผมเสียเปรียบ ถ้ารู้จักผมแล้วผมไม่ดูครับ แต่ผมเคารพเรื่องกฎแห่งกรรมผมอยากจะแสวงหาเรื่องกฎแห่งกรรมแต่ต้องเอาคนที่ไม่รู้จักผมดูซิออกมาแล้วมันจะตรงกันไหมเท่านั้นแหละครับ แต่ที่ผมเสียเปรียบเพราะว่าพอไปนั่งลงปั๊บรู้จักแล้วนี่หว่า เข้าใจไหมจะเอาดวงให้ดูบอกไอ้ช่วยดวงผมให้ดูดวงผมหน่อยดิครับไอ้หมอดูคนนี้บอกโอ้ดวงนี้ต้องเป็นรัฐมนตรีบอกกูเป็นมาตั้งหลายกระทรวงนะมาพูดเพราะเขารู้จักแล้วจึงไม่ดูเลยไง เข้าใจไหมแต่ถ้าดูแล้ว ดูโงเ่เฮงใช่ไหมครับ
ลายมือครับท่าน
คิดว่ารู้จักผมไหม
เอ่อ รู้เลยแหละแต่ได้ว่าเขาสามารถที่
ไม่ใช่แต่รู้จักว่าผมเป็นใครใช่ไหม
ทำนายได้ รู้
ไม่ดูดีกว่า แต่ผมไปเจอเขาของจริงอันนี้ของจริงเล่าให้ฟังไหนๆพูดเรื่องนี้แล้ว ผมกับพี่นุ้ยเนี่ยภรรยาผมเนี่ย ที่รันดอนรู้จักดีชอบไปทานอาหารทะเลที่สมุทรสาครชื่อแดงซีฟู้ดอาหารทะเลพวกเราสมุทรสาครมีอยู่ในห้องนี้ไหมสมุทรสงครามมีไหม ตรงนั้นน่ะพระรามสองออกไปนั่นนะแม่น้ำแม่กลองอ่ะร้านแดงซีฟู้ดอ่ะ คุณแดงเนี่ย กับคุณนุ้ยภรรยาผมเนี่ยเขาแฟนกันเลยรู้จักกันกินอาหารทะเลก็ต้องไปร้านคุณแดงวันหนึ่งผมก็ไปร้านคุณแดงซีฟู้ดที่อยู่ในเมืองแดงซีฟู้ดมีสองร้านติดพระรามสองร้านหนึ่งอยู่ในตลาดอีกร้านหนึ่งเราไปกินร้านในตลาดวันนั้นวันเสาร์เที่ยงคนเต็มไปหมดเหมือนอย่างทุกวันเสาร์เนี่ย ผมกับคุณนุ้ยแล้วก็เพื่อนคุณนุ้ยคนหนึ่งก็ไปนั่งทานกันธรรมดาธรรมดามีไอ้ตาแป๊ะแก่คนหนึ่งนุ่งกางเกง ขากล้วยเสื้อไม่ใส่แก่แล้วสัก แปดสิบแล้วมั้งเจ็ดสิบแปดสิบได้ นี่ไม่นานมานี่นะ เขาก็เดินไปเดินมาในร้านน่ะแต่เวลาเขาเดินเนี่ยเขาพูดไปด้วยรำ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 เราก็ไม่ได้ฟังเพราะเขาเดินไปเรื่อยแต่ทั่วร้านเลยแล้วพูดปากก็พุมพำพุมพำไปด้วย เราก็ไม่รู้จัก เดินไปเดินมาหลายรอบแล้วมาอยู่ที่โต๊ะผม ชี้หน้ามาที่ผม บอกให้ลื้อ อีกหน่อยลื้อจะได้ตำแหน่งใหญ่โตนะ ใหญ่กว่าที่ลื้อเคยเป็นอีก พูดเสร็จเดินไปเลยครับ ไปเลยไปเลยอีกสักครึ่งชั่วโมงมาใหม่ เฮ้ย ชี้หน้าผมอีกนะเฮ้ยลื้อทำงานอะไรวะ คนที่สองแล้วก็ไปอีกไม่มีถามอะไรถามเสร็จไปถามเสร็จไปสองครั้ง ผมกับพี่นุ้ยกับพี่ปิงอ่ะไปนั่งอยู่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรหรอกคิดว่าเป็นคนบ้าๆบ้องๆบอๆเป็นคนจีนนุ่งเกงขาป้วยเสื้อไม่ใส่เดินไปเดินมาพอตอนจะคิดตังคุณแดงแกก็มาเลยโอ้ท่านขอหนูขอโทษนะแขกเยอะยังไม่ได้มาบริการท่านเลยอาหารดีไหมทุกอย่างเรียบร้อยไหมครับ ก็บอกโอเคดีทุกอย่างคุณแดงไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวคุณแดงนั่งที่ขอถามหน่อยไอ้แป๊ะแก่นี่ใครอะเดินไปเดินมาอยู่เนี่ย คนไหนครับท่านไอ้คนนี้เดินอยู่มุมร้านแถวนั้นน่ะอ๋อนี่เหรอครับเตียหนูเองค่ะ คุณแดงเตียของคุณแดงดูโหงวเฮ้งเป็นหรือเปล่า นี่คุณแดงเดี๋ยวนี้ออกไปถามก็ยังอยู่ร้านแดงซีฟู้ดที่สมุทรสาคร ผมบอกคุณแดงเตียคุณแดงดูโหงวเฮ้งเป็นหรือเปล่า คุณแดงนั่งเลยบอกว่าคุณท่านกรคะเป๊ะเลยไม่มีพลาดเลย แต่อย่าให้เขาดูนะเขาไม่ดู ต้องให้เขาพูดเองและสิ่งที่เขาพูดเองออกมานั้นไม่เคยผิดไม่เคยพลาดเมื่อกี้เขามาพูดอะไรกับท่านกรหรือเปล่าคะ ผมก็บอกคุณแดงว่าเขาไม่ได้พูดอะไรเลยครับเขาเดินไปเดินมาไม่ได้พูดอะไรเลย มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมไม่ไม่ต้องจำไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง ว่าเขามาพูดกับผมไม่ว่าไง เมื่อวันก่อนออกไปเจอคุณแดงใหม่ ไปอีกร้านหนึ่งร้านข้างนอกคุณแดงเตี่ยคุณแดงเป็นไงบ้าง แปดสิบหกแล้วค่ะเลอะแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ก็หัวเราะกันเฉยๆแต่เพียงแต่ให้เข้าใจว่าถ้าจะให้คนดูโงเ่เฮงต้องมีกติกาอยู่ข้อเดียวเขาต้องไม่รู้จักเรา วันหลังผมให้ไปดูลายมือก็ได้ เขามีเขามีอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับใช่
ต้องทาสีป่ะ
ใช่ครับ
ทาสีวางใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ตัวเราไม่ต้องไปกันเลยเนี่ย จริงไหมหรือก็ต้องวันเดือนปีเกิด
ไม่ต้อง
ดูมืออย่างเดียว
ครับผม
ก็ทาสีไปวางแล้วฝากคุณไปดูอะไรเงี้ย <laughs> แต่สิ่งเหล่านี้เพียงแต่เล่าให้ฟังว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยของจริง แต่อยากจะพูดให้ฟังนิดนึงเดี๋ยวผมจะไปแล้วไม่รบกวนเวลาท่านประชุมแล้วนะ ผมใช้เวลามากเกินไปยัง
กำลังสนุกเลยครับ
ไม่ใช่ผมเกรงใจพวกท่านจะต้องมีประชุมกันถึงห้าหกโมงเย็นเนี่ย ผมมาแทรกให้พูดให้ฟังว่าผมเป็นยังไง สงฆ์ในประเทศไทยเนี่ยเป็นข้อที่ผมดูแลดูมาตลอดและพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญามาตลอด การปฏิบัติของสงฆ์เนี่ยมีอยู่สองทาง ผมตั้งขึ้นเองนะครับไอ้นี่ไม่ใช่เป็นกติกาของพุทธศาสตร์หรือทางกฎหมายเลยแต่ผมตั้งขึ้นของผมเอง เพราะผมรู้จักพระสงฆ์เยอะในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชจนกระทั่งเจ้าวาดวัดอะไรที่ชุมพวงที่พิมายเนี่ยผมรู้จักเยอะ ผมจะจับแนวทางปฏิบัติของสงฆ์ได้ออกมาเป็นสองทาง สายอรหันต์กับสายโพธิสัตว์ เราคงจะมีถามว่าแล้วมันไม่เหมือนกันยังไงล่ะ โอ้โหนี่ยาวเลย สายโพธิสัตว์กับสายอรหันต์ไม่เหมือนกัน แต่ผมขอโทษมันไม่ใช่ทฤษฎีที่ทางพุทธศาสตร์หรือทางกฎหมายจะวางไว้เป็นกฎเกณฑ์แต่คนไทยคนหนึ่งชื่อกรทัพพลังศรีเนี่ยตั้งขึ้นมาเองสำหรับตัวผมเองเวลาผมกราบไหว้พระสงฆ์ ผมจะดูว่าพระที่ผมกำลังกราบอยู่เนี่ยท่านเป็นสายทางปฏิบัติแนวอรหันต์หรือแนวโพธิสัตว์ ผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังก็ได้ ในจิตของผมเอง หัวแถวที่สุดในราชอาณาจักรไทยสยามประเทศสายอรหันต์ ในจิตของผมเอง สงฆ์ในประเทศไทยสยามประเทศที่เป็นสายโพธิสัตว์ ที่อยู่หัวแถว ทั้งสองรูปทั้งสองท่าน ผมเกิดไม่ทัน แต่การปฏิบัติของผมเนี่ยผมให้ความเคารพวางท่านไว้อยู่หัวแถวที่สุดของสงฆ์ในแผ่นดินสยามหัวแถวเลยเบอร์หนึ่งเลยสายอรหันต์หลวงปู่มั่น สายโพธิสัตว์สมเด็จโตวัดระฆัง แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ แต่ผมก็ยังดีใจว่า ในชีวิตที่เกิดเป็นมนุษย์พุทธไทยชาตินี้ ผมได้กราบหัวแถวที่สุดที่ผมมีชีวิตทันได้กราบท่านหัวแถวสายอรหันต์ หลวงตามหาบัวครับ แล้วผมก็ดีใจที่ได้กราบหัวแถวที่สุดสายโพธิสัตว์ หลวงพ่อคูณ ภูริสุทโธวัด บ้านไร่ โคราช ผมวางท่านไว้ในจิตของผมเองท่านไม่ต้องเห็นด้วยกับผมไม่ต้องมาเถียงกันไม่ต้องมาว่าอย่างงู้นอย่างนี้กันเพราะมันเป็นสิทธิของแต่ละคนจะเคารพใครจะเคารพกราบไหว้ใครแต่ผมดีใจว่าผมได้กราบพระอรหันต์ คือหลวงตามหาบัวผมดีใจว่าผมได้กราบสุดยอดแห่งโพธิสัตว์คือหลวงพ่อคูณ ถึงแม้ผมจะไม่ทันสมเด็จโตถึงแม้ผมจะไม่ทันหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัวผมเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข ผมเคยไปกราบท่านที่วัดแล้วผมเคยนิมนต์ท่านมาที่กระทรวงสาธารณสุขมาเทศให้ข้าราชการทั้งกระทรวงได้ฟังยังจำได้เลยดีใจ ได้กราบท่านหลายครั้ง แล้วตอนที่ท่านมรณภาพแล้วผมกราบที่วัดป่าบ้านตาดที่อุดรธานีอีกครั้งหนึ่งผมไปถ่ายรูปกุฏิที่ท่านมรณภาพบนเตียงที่ท่านนอนอยู่แล้วท่านมรณภาพแล้วก็ตั้งนาฬิกาไว้ในห้องนั้นด้วยเขาไม่เลื่อนเข็มนาฬิกาประมาณตีห้ากว่าๆเวลาที่ท่านมรณภาพผมไปถ่ายรูปนั้นมา ไปกราบท่านแล้วรำลึกถึงท่าน รูปนั้นเมื่ออัดออกมาแล้วเนี่ยมีวงกลมสีขาวๆลอยอยู่บนเตียงครับ แต่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่กล้องดิจิตอลถ่ายติดออกมาผมยังแขวนรูปนี้ติดไว้ในห้องพระบ้านผมทุกวันนี้ เป็นความมหัศจรรย์อีกครั้งหนึ่งคล้ายๆท่านก็คงผมก็ถามท่านว่าวงกลมนี้หมายถึงอะไร แล้วผมก็ได้รับคำตอบมาท่านบอกว่าไงรู้ไหมครับ ขอบใจที่มาเยี่ยม หลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาด ส่วนหลวงพ่อคูณนั้นหัวแถวในชีวิตในชีวิตที่ผมพบได้กราบได้เนี่ย หลวงพ่อคูณ ผมก็เคยสัมผัสมามากมาย ผมเคยทำเหรียญหลวงพ่อคูณเมื่อปีสองห้าสามห้า เหรียญชื่อว่า พัฒนาชาติเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพัฒนาชาติ เพราะตอนนั้นท่านชาติชายให้ผมตั้งพรรคการเมืองชื่อชาติพัฒนา ผมก็เลยทำเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพัฒนาชาติแจกพวกสมาชิกทั่วประเทศ แล้วผมก็มีโอกาสได้เข้าไปร่วมรู้ ว่าเวลาหลวงพ่อคูณปลุกเสกพระของท่านน่ะท่านทำยังไง ท่านให้ผมเอาเหรียญทั้งหมดเนี่ยไปไว้ในพระอุโบสถ ตอนตีสี่ ท่านจะลงมาจากกุฏิมาปลุกเสกตอนตีสี่ถึงหกโมงเช้านี่ลูกวัดเขาบอกนะผมก็ไปตั้งแต่สองทุ่มเลยไปนอนอยู่ในโบสถ์นั่นเลยพอตีสี่ท่านก็ลงมา มีสายสิญจน์ล้อมรอบเลยครับลูกวัดเขาทำเวลาท่านจะ ตั้งบริกรรมคาถาปลุกเสกเหรียญของท่านเนี่ยผมรู้เลยเพราะผมอยู่ตรงนั้น มีสายสิญจน์ล้อมรอบหมด พอท่านลงมาเสร็จท่านก็ลอดสายสิญจน์เข้าไปแล้วท่านเอาสายสิญจน์พันรอบมือของท่านแล้วท่านก็นั่งสวดของท่านอยู่ สวดไปประมาณสิบนาทีท่านหยุด ผมก็นั่งอยู่ข้างนอก ท่านหันมาท่านบอกไอ้กรมึงเข้ามานั่งข้างในกับกู ผมต้องลอดสายสิญจน์เข้าไปแล้วท่านเอาสายสิญจน์นี่พันมือผมเต็มเลยแล้วไปพันมือท่านแล้วท่านก็สวดอีกสองชั่วโมง ผมเลยนั่งคุกเข่านอกพับเพียบกราบอยู่ใกล้ๆท่าน ผมก็เลยได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพิธี บริกรรมคาถา ปลุกเสกพระของหลวงพ่อคูณครั้งเดียวในชีวิตซึ่งผมคิดว่าคงจะมีโอกาสอย่างนี้เนี่ยยากนะไม่ค่อยมีนะไม่ใช่ไปเห็นท่านปลุกเสกนะท่านดึงเข้าไปอยู่ข้างในด้วยเลย แล้วก็เพื่อนผมคนหนึ่ง อยู่ต่างประเทศ ขอเหรียญนี้ผมไปเหรียญหนึ่งผมก็ให้เขาเหรียญไปเขาไม่อยู่เมืองไทยแล้ว ไอ้คนนี้ไปอยู่เมืองนอกสามสิบปีแล้วครับ มีเมียฝรั่งไม่ได้นับถือพุทธแล้วไม่ได้มีแต่ใส่บาตรไหว้พระแล้วเพราะอยู่ใช้ชีวิตแบบฝรั่งแล้วอยู่ที่เมืองรอตเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ วันหนึ่งเห็นผมแจกเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเนี้ย ไอ้นี่ก็มาขอไปบอกคุณกรณ์เขาชื่อสุชาติคุณสุชาติบอก คุณกรณ์ขอเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญหนึ่งท่านดังเหลือเกินผมไม่รู้จักหรอกแต่อยากจะได้เหรียญท่าน ก็ใส่ซองแดงๆใส่กระเป๋าเขาไม่ได้ห้อยพระเนี่ยเขาใส่ซองแดงๆใส่กระเป๋าเขา เขาก็ไปไว้อยู่ข้างนอกแล้ววันหนึ่งเขาหัวใจวายตาย แล้วหมอก็ปั๊มหัวใจขึ้นมา ปะแงบปะแงบขึ้นมาปั๊มขึ้นมาใหม่ไว้ไว้ในห้อง ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลเหรียญหลวงพ่อคูณอยู่ในกระเป๋าเขา แล้วเขานี่มาเล่าเรื่องให้ท่านฟังท่านฟังตรงนี้ให้ดีใช้เวลาสักห้านาที เขาบอกว่าขณะที่เขานอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หมอหิ้วใส่รถพยาบาลมาจากบ้านเนี่ย แล้วปั๊มหัวใจเขาขึ้นมาหายใจได้ใหม่ ที่ห้อง ไอ ซี ยู นั้นก็ต่อสายหัวใจต่อสายโยงใยครอบจมูกอะไรเต็มไปหมดนอนประแงบประแงบอยู่ตรงนั้นเองในขณะที่เขานอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นั้นผมเนี่ยจูงหลวงพ่อคูณเข้าไปหาเขาที่เตียง เขานอนอยู่บนเตียงห้อง ไอ ซี ยู เขาเห็นชัดเจนเลยผมเนี่ยจูงหลวงพ่อคูณมายืนข้างเตียงเขาเลย แล้วหลวงพ่อคูณก็ตัวก็ลอยขึ้นแล้วก็เข้าไปในตัวเขา เข้าไปในตัวเขาเสร็จท่านก็ออกมาแล้วมายืนข้างเตียง แล้วผมเนี่ย นี่เขาเล่าให้ฟังนะเขาเห็นอย่างนั้นเลยนะผมเนี่ยจูงหลวงพ่อคูณเดินออกจากห้อง ไอ ซี ยู พอพ้นห้อง ไอ ซี ยู ไปแล้วไอ้เครื่องวัดหัวใจวัดความดันข้างเตียงเขาเนี่ยมันส่งเสียงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บขึ้นกันหมดเลยไอ้กราฟต่างๆที่แฟบแฟบจะตายหาอยู่แล้วก็ขึ้นมากันหมด ไอ้หมอเวรที่จะต้องหมอไม่ใช่หมอเวรนะหมอเข้าเวรเนี่ยก็จะต้องเข้ามาทุกสามสิบนาทีเข้ามาเสร็จเขาก็มาเล่าเขามาเห็นหมดโอ้โห ไอ้หัวใจก็ปกติความดันปกติทุกอย่างปกติหมด ถอดเครื่องช่วยหายใจออกถามว่าคุณหายใจเองได้ไหมไอ้หมอฝรั่งเขาถาม สุชาติบอกหายใจได้ เอ๊ะพอถอดออกหมดไหนคุณลุกขึ้นนั่งที่ได้ไหมนั่งก็นั่งได้ไหนเดินที่เดินได้ไหมเฮ้ยเดินก็เดินได้ ไอ้หมอบอกว่าเฮ้ย ผมเข้ามาตรวจคุณทุกชั่วโมงเนี่ย ผมคิดว่าชั่วโมงนี้ผมเข้ามาเนี่ยตามวาระที่ต้องเข้ามาตรวจทุกหกสิบนาทีเนี่ย คุณต้องตายแล้วนะเพราะคราวที่แล้วความดันคุณลงทุกถอยลงถอยลงแล้วคราวนี้หัวใจคุณต้องหยุดเต้นแล้วแล้วทำไมคุณกลับฟื้นขึ้นมาดีอย่างเงี้ยทำไมคุณเป็นคนปกติล่ะ ไอ้เพื่อนผมชื่อสุชาตินี่ก็โม้เลย บอกมีคนมาเยี่ยม มีคนมาเยี่ยมจากเมืองไทย ไอ้หมอนั่นบอกว่า impossible เป็นไปไม่ได้ เพราะเขานั่งขวางประตูอยู่ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย ไหนเพื่อนคุณที่คุณโม้ว่ามาเยี่ยมคุณแล้วคุณหายเป็นปกติได้ไอ้เพื่อนคุณสองคนนั้นอยู่ไหนอ่ะ สุชาติบอกว่าเขากลับไปแล้ว ไอ้หมอบอกเป็นไปไม่ได้ เขาเขานั่งขวางประตูอยู่แล้วคุณปกติได้ยังไงตกลงถอดเครื่องช่วยหายใจถอดสงสายหมดนั่งดูทีวีอยู่ในห้องเฉยๆอีกสามวัน ตามกติกาของกฎหมายประกันสุขภาพของเมืองนั้นถ้าคุณตายหรือเป็นอะไรจะไปเบิกได้คุณต้องอยู่ตรงนี้อีกเจ็ดสิบสองชั่วโมง ไอ้สุชาติก็เลยนั่งอยู่ในนั้นเจ็ดสิบสองชั่วโมงออกมาจากห้องเสร็จโทรศัพท์หาผมเลยที่กรุงเทพ ร้องไห้เหมือนเด็กเลย คุณกรณ์ผมเนี่ยตายไปแล้ว แล้วคุณกรณ์พาหลวงพ่อคูณไปช่วยผมให้ได้ที่ห้อง ไอ ซี ยู ผมต้องฟื้นขึ้นมาใหม่ผมจะบินกลับมาเมืองไทยนะจะมาหาคุณกรณ์พาผมไปหาหลวงพ่อคูณหน่อย สุชาติก็กลับมาผมก็พาไปหาหลวงพ่อคูณไปเจอหลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่พอเดินเข้าไปท่านก็เดินออกมา สุชาติวิ่งไปกราบท่านที่เท้ากอดเท้าท่านใหญ่ร้องไห้เหมือนเด็กเลยหลวงพ่อไปช่วยชีวิตผมไว้หลวงพ่อไปช่วยชีวิตผมไว้หลวงพ่อคูณก็หันมามองหน้าผมบอกไอ้กรณ์ มึงพาใครมาวะเนี่ย มันมาร้องไห้ที่ตีนกูเนี่ย ก็เข้าไปเล่าให้ฟัง หลวงพ่อก็บอกมึงยังไม่ถึงที่เองมึงยังเลยยังไม่ตาย หลวงพ่อบอกไอ้กรณ์ เขาบอกมึงพากูไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลที่เมืองนอกมึงไปหรือเปล่าไอ้กรณ์ ผมบอกผมไม่ได้ไปหรอกหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกกูก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน ก็ตกลงเขามีชีวิตรอดอยู่ได้ นี่คือยกตัวอย่างให้ฟังที่ผมวางท่านไว้ว่าเป็นหัวแถวสายโพธิสัตว์ ส่วนหัวแถวสายอรหันต์หลวงตามหาบัว มีคนจะถามผมบอกคุณกรณ์อธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายๆได้ไหมว่ามันไม่เหมือนกันตรงไหน สงสายโพธิสัตว์กับสงสายอรหันต์ในมุมที่ผมมองอธิบายได้ง่ายๆว่าไม่เหมือนกันอย่างไรเนี่ย ผมขออนุญาตไม่ล่วงเกินไม่ล้ำเกินองค์ความรู้ของพวกท่านนะซึ่งเป็นบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์นะ ผมไม่ใช่บัณฑิตทางกฎหมายผมไม่ใช่ทางพุทธศาสตร์ผมเป็นมนุษย์พุทธไทยธรรมดานี่แหละแต่ผมวางนิยามไว้แล้วผมวางความหมายไว้แล้วว่า สงสายอรหันต์กับสงสายโพธิสัตว์ไม่เหมือนกันตรงไหน ผมพูดได้ไหมเนี่ย ผมต้องเกรงใจนะเพราะผมใช้เวลามากเกินไปหรือยัง งั้นผมไม่พูดดีกว่าพอแล้วนะ สายอรหันต์กับสายโพธิสัตว์ไม่เหมือนกันยังไง สายโพธิสัตว์ คือจะช่วยให้มนุษย์มีความสุข สายอรหันต์จะช่วยให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์ นี่สั้นที่สุดแล้วนะ ไม่งั้นต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะอธิบายเนี่ยแต่ถ้าใช้ให้สั้นที่สุดบอกให้ได้เลยสงฆ์สายโพธิสัตว์จะเป็นสงฆ์ที่จะช่วยให้มนุษย์ได้รับความสุข แต่สงฆ์สายอรหันต์จะเป็นสงฆ์ที่จะช่วยให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์ นี่เป็นนิยามและความหมายที่กรทัพพลังสีคิดขึ้นเอง แล้วก็พูดให้พวกท่านทั้งหลายได้ฟังในภาษาไทยง่ายๆเพราะผมพูดให้มันฟังยากกว่านี้เนี่ยผมพูดไม่เป็น พอพูดบาลีสันสกฤตก็พูดไม่เป็นอีกเพราะผมเป็นคนไทย แต่อธิบายให้ฟังง่ายๆว่าถ้าสงสายอรหันต์กับสายบริษัทคุณกรณ์มันไม่เหมือนกันตรงไหน ก็มันไม่เหมือนกันตรงนี้แหละครับ